สวัสดีค่ะ วันนี้เข้าครัวเช่นเดิมค่ะ วันนี้จะมาผัดเต้าหู้ใส่หมูสับนะคะ เดี๋ยวมาชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เมนูง่ายๆเช่นเดิมค่ะวันนี้ อันนี้ก็ทอดเต้าหู้เหลืองเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพักให้ พักให้เย็นก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาผัดหมูกันเลยค่ะ ค่ะ เราผัดกระเทียมค่ะ เอา
มันไม่แล้วมันจะกระเด็นไหม
ฮะ
มันจะกระเด็นไหม
ถามว่ากระเด็นไหมก็กระเด็นหน่อยนึงค่ะลูก อันนี้เราคั่วกระเทียมก่อนนะคะเพื่อนๆ คั่วกระเทียมให้เหลืองหอมนะคะ น้ำชาคั่วปะลูก มาเดี๋ยวมา น้องน้ำชาจะทำนะคะ อ่ะ คนลูก ทีนี้เราก็จะมาคั่วหมู เอาเหลืองหอมย่าง อ่ะ แป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บหนึ่ง
ทำผัดกะเพราเหรอ ทำอะไรอย่างนั้นเลย ไม่รู้อะไรอ่ะ
เต้าหู้ผัดหมูสับจ้ะ ปกติเขาใส่ไข่เค็มด้วยนะคะ ไม่ ไม่ได้ใส่นะคะ รวนหมูให้สุกนะคะ เอาแบบไม่เผ็ด อันนี้ไม่ใส่พริก ผัดกระเทียมเฉยๆ หมูก็ทานได้ไม่เผ็ด อ่ะ มาคั่วมา ไฟอ่อนๆ อ่ะ ตั้งไฟอ่อน แล้วนี่เราคั่วหมูให้สุกก่อนนะคะ อ่ะ มือหนึ่งจับด้ามกระทะ อ่ะ ยกแขนขึ้น โอเค เราปรุงก่อน
มันไม่กระเด็นแล้วใช่ไหม
พอไหม ไม่ไม่กระเด็นแล้วค่ะ ไม่กระเด็นแล้ว คนช้าๆก็ได้ลูกไฟมันอ่อน เดี๋ยวเราคั่วหมูให้สุกก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยปรุง ไหนไหม
กินน้ำก่อนนะ
ผู้ช่วยผู้ช่วยน้อยขอไปกินน้ำก่อน ทำเมนูง่ายๆนะคะช่วงนี้ อย่างที่กล่าวข้างต้นนะคะเพราะว่ายังไม่ได้พาน้องน้ำชาออกไปข้างไปข้างนอกเนาะก็เลยจะมีเป็นทำอาหารลงคลิปก่อนค่ะช่วงนี้นะ เพราะว่าหลายๆคลิปแล้วก็ทำอาหารลงค่ะเพราะว่าไม่ได้ไปไหนค่ะช่วงนี้ โรงเรียนก็เปิดแล้วค่ะแล้วก็หน้าฝนด้วย เดี๋ยวเรารวนหมูให้สุกก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยปรุงเครื่อง ไฟอ่อนๆน้องน้ำชาทำด้วยค่ะไม่กล้าใส่ไฟแรง เครื่องปรุงก็จะมีพริกไทยค่ะ มีพริกไทยมีซอสนะคะซอสปรุงรส แล้วก็ น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอย ใส่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ทำเยอะนะคะ แล้วก็ น้ำตาลค่ะน้ำตาลทรายปลายช้อนชาค่ะ แล้วก็ ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็ชูรสค่ะ ก็ชูรสหน่อยนึง บางท่าน บางท่านก็ไม่ทานชูรสนะคะ ใส่ ไปตามใจชอบ นะคะใส่น้ำหน่อยนึง เดี๋ยวเดี๋ยวมันหกลูก
ทำไมข้าวเม็ดใหญ่จังเลยอ่ะ
อันนั้นข้าวเหนียวลูกจะเอามาแช่นึ่ง ก็เหมือนผัดกะเพราไม่ใส่พริกเลยค่ะ เราไม่ใส่พริก ช่วงนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารหน่อยนะคะอาหารพื้นๆง่ายๆค่ะ แต่งสีด้วยพริกจินดาหั่นหน่อยค่ะพริกชี้ฟ้าไม่มีค่ะ ปกติใส่ไข่เค็มก็ได้นะคะทีนี้ไม่ได้ใส่ไข่เค็มค่ะเดี๋ยวเราก็จะเอาเต้าหู้ลงมาเลยค่ะเต้าหู้ลงไปคลุกเลยค่ะ เต้าหู้ก็จะเยอะๆหน่อยนะคะ ผัดแรงไม่ได้นะคะเดี๋ยว เดี๋ยวเละค่ะ คลุกๆนะคะ
ผัดบ้าง
ฮะ
ผัดบ้าง
เราจะผัดเหรอคะ มันจะแตกนะแม่ว่า
ยังอันนี้ค่ะนี่
อ่ะมาลองผัดดูอ่ะเอาไหมล่ะ เอา
แม่กวนแต่ก็กินไม่อร่อย
<laughs> เดี๋ยวกลัวมันแตกนี่ค่ะโอเคเป็นอันว่าเสร็จนะคะเต้าหู้ เต้าหู้ผัดหมูสับค่ะ แล้วเราเต้าหู้ไปทอดก่อนนะคะ โอเคค่ะพร้อมเสิร์ฟค่ะ
ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วค่ะน่ากินมาก
โอเคค่ะ เต้าหู้ผัดหมูสับเราก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ
น่ากิน
ไม่มีพริกนะคะ เต้าหู้เอาไปทอดก่อนนะคะ
อันนี้คืออะไร
เรียบร้อยไปมื้อนึงค่ะ เต้าหู้ผัดไข่ค่ะวันนี้
เนี่ยไอ้ไอ้หมูสับ
หมูสับค่ะ
ไม่พริก เนี่ย
โอเคค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ
อย่าลืมดูโฆษณาให้หนูด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ